อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่สามทุกคนนะครับผมก็กลับมาอยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเนาะอ่ะวันนี้ก็เราก็จะมาอยู่กันในเรื่องของโจทย์โจทย์เหมือนเดิมนะครับผมการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีที่มันเยอะกว่าสองนะครับผมวันนี้เราก็จะพาไปดูลักษณะของโจทย์กันว่า ถ้าเกิดเราเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราควรจะมีวิธีการแก้ประมาณไหนนะครับผมอ่ะเราไปดูกันนะครับผมอ่ะอย่างตัวเนี้ยโจทย์มันก็จะขึ้นว่าเออสิบเออแปดสิบ n กำลังสามนะครับผมแล้วก็สิบ n สิบ m กำลังสามนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะชอบคิดว่าอ๋อครูอันนี้มันเป็นลบใช่ไหมครับเราก็ใช้สูตรนี้สูตรของลบเนาะเนี่ยสูตรของลบแล้วเราก็แทนค่าไปเลยว่าทุกตัวเป็นกำลังสามหมดแล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแปดสิบเนี่ยนะครับผมแปดสิบมันคูณอยู่กับ n กำลังสามใช่ไหมตัวที่เป็นกำลังสามจริงๆเนี่ยมีแค่ n กำลังสามอย่างเดียวแปดสิบเนี่ยยังไม่นับเป็นกำลังสามนะครับผมแบบนี้ถ้าเขียนแบบนี้มีแค่ n ตัวเดียวเป็นกำลังสามแต่ถ้ามันเขียนในลักษณะแบบนี้แปดสิบ n ทั้งหมดกำลังสามเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้มันถึงจะเรียกว่าอ๋ออันเนี้ยใช้สูตรได้แล้วไม่ต้องไปแปลงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มีแค่ n เท่านั้นที่มันเป็นกำลังสามเท่านั้นตัวอื่นยังไม่ใช่กำลังสามนะครับผมต้องมีวงเล็บครอบทั้งหมดมันถึงจะเรียกว่าเป็นกำลังสามทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเลยก็คือเราก็ต้องมาหาว่าเฮ้ยตัวไหนนะที่เราจะแปลงเป็นกำลังสามเพราะฉะนั้นเรามาดูที่แปดสิบก่อนแปดสิบเนี่ยสามารถแปลงเป็นกำลังสามได้ไหมเอาสมมติว่าเอาวิธีแบบไม่รู้เลยนะเอาแบบซื่อๆใสๆเลยนะครับผมอ่ะอันนี้แปดสิบใช่ไหมนะครับผมแปดสิบแปดสิบเนี่ยเกิดจากอะไรคูณกับอะไรแปดสิบก็คือเอาง่ายๆเลยนะก็เกิดเกิดจากแปดสิบคูณแปดคูณสิบได้แปดสิบนะครับผมเสร็จแล้วเราก็มาย่อยเอาว่าเฮ้ยแปดเนี่ยมันเกิดจากอะไรคูณกับอะไร ก็เกิดจากสี่คูณสองใช่ไหมเอ่ยนะครับผมอ่าสี่คูณสองสี่แยกได้อีกไหมแยกได้นะครับก็คือสองคูณกับสองเนี่ยเนี่ยไงเราได้แล้วเนี่ยครับผมอ่าเนี่ยเราได้แล้วอย่างน้อยเนี่ยตัวเนี้ยสองสามตัวใช่ไหมก็คือสองกำลังสามเอาคู่แล้วสิบที่เหลือเนี่ยทำยังไงเราสังเกตเห็นไหมว่าตัวหลังเนี่ยมันก็มีสิบอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะดึงตัวร่วมออกมาได้นะครับผมอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับมันสามารถที่จะดึงตัวร่วมออกมาได้อันนี้ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงเนาะต้องอาศัยทำโจทย์บ่อยๆนะครับผมอ่ะเราเขียน solution ขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะเขียน solution ขึ้นมาอันนี้แปดสิบใช่ไหมครับ n กำลังสามลบด้วยสิบ n นะครับผม อ่ะในขั้นแรกก่อนเลยเราก็จะเขียนว่า ตัวนี้ใช่ไหมเท่ากับนะครับผมเท่ากับเมื่อกี้เราแยกออกมาแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นสิบนะครับผม คูณอยู่กับสอง กำลังสามแล้วก็ n กำลังสามนะครับผมลบด้วย เท่าไหร่เอ่ยอันนี้ปิดปิดวงเล็บก่อนนะลบด้วยสิบ m กำลังสามนะครับผมอ่ะ เมื่อเป็นแบบนี้ปุ๊บเห็นว่าตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็เป็นเลขสิบตัวนี้ก็เป็นเลขสิบเพราะฉะนั้นเราสามารถดึงตัวร่วมของเขาออกมาทั้งสองตัวได้เลยอันนี้ก็จะเขียนให้ได้เป็นในรูปของสิบที่เราดึงออกมาแล้วเนาะวงเล็บ วงเล็บต่อนะครับผมสอง n ทั้งหมดกำลังสามเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกำลังสามนี้กำลังสามคุณแบงค์ก็เลยเขียนย่อออกมาให้มันเป็นตัวเดียวกันเรา เวลาเราดูเราจะได้ดูง่ายๆนะครับผม ลบด้วยอะไร ลบด้วย สาม เอ้ยลบด้วย m กำลังสามนะครับผมอ่ะแบบนี้เห็นไหมว่าเมื่อกี้เราดึงสิบมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเราดึงสิบมาเลยทั้งสองตัว นะครับผมดึงออกไปเลย เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนมาอยู่ในวงเล็บข้างนอกเราจะสังเกตเห็นว่าข้างนอกเนี่ยเป็นสิบตัวเดียวใช่ไหมครับ แล้วข้างในเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไร มันก็เป็น m กำลังสามกับเอ้ยมันก็จะเป็น a กำลังสามลบด้วย b กำลังสามเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันในสูตรเป๊ะๆเลยเนี่ยนะครับผมเราก็แทนค่าเข้าสูตรไปสิบก็ไว้ด้านนอกนะครับผมอ่าสิบก็ไว้นอกวงเล็บ นะครับผม a ลบ b ใช่ไหมก็คือ a ของเราคืออะไรก็คือ สอง n นะครับผมก็คือ สอง n ลบด้วยอะไร นะครับผมลบด้วย m เฉยๆเนาะจริงๆตัวนี้วงเล็บไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ครับผมอ่ะไม่ต้องเขียนก็ได้ ปุ๊บ อ่ะ อ่า a ลบ b ต่อมา a กำลังสองก็คือ สอง n นะครับผมทั้งหมดกำลังสองเนาะเราไปเขียน สอง n กำลังสองเฉยๆไม่ได้นะครับมันจะแปลความหมายได้ว่า n ตัวเดียวเท่านั้นที่กำลังสอง นะครับผม บวกด้วยบวกด้วยอะไร ab ใช่ไหมครับผมอันนี้ก็กลายเป็น สอง n แล้วก็ m นะครับผม อ่าต่อมาเป็น b กำลังสามก็คือ m กำลังสามนะครับผม อ่าบวกด้วย m กำลังสามแล้วก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับผม มันจะยากอยู่แค่ขั้นตอนเดียวก็คือขั้นตอนของการตีค่าตีแปลงตัวมันยังไงก็ตามให้มันเป็นอยู่ในรูปของ a บวก b a a กำลังสามลบ b กำลังสามหรือ a กำลังสามลบ b กำลังสามประมาณนี้นะครับผมอ่ะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างมีความคล้ายกันนะครับผมอ่ะขั้นแรกสมมติว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยขั้นแรกของเราเนี่ยเราก็ต้อง ทำไอ้สองตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปของกำลังสามนะครับผมเหมือนเดิมเหมือนอย่างที่ครูแบงค์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีแค่ a a เท่านั้นแหละที่กำลังสาม ห้าสิบสี่มันยังไม่ใช่กำลังสามเพราะฉะนั้นเราก็มาหาว่าห้าสิบสี่เนี่ยนะครับผมคูณกับอะไร ต้องมีคูณกับอะไรบ้างมันถึงจะแปลงอยู่ในรูปของกำลังสามได้ อ่ะห้าสิบสี่นะครับผมเกิดจากอะไรคูณกับอะไร ห้าสิบสี่เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากยี่สิบเจ็ดคูณสองนะครับผมเอาง่ายๆเลยเบอร์สูตรคูณดูนะครับผมยี่สิบเจ็ดกำลังสอง ยี่สิบเจ็ดเนี่ยสามารถแยกได้ไหมแยกได้นะครับผมก็คือ เก้าคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใช่ไหม อ่ะคูณด้วยสอง เก้าเนี่ยแยกย่อยได้อีกไหม แยกย่อยได้อีกนะครับผมก็คือเกิดจากสามคูณกับสามใช่ไหม นะครับผมอ่ะเนี่ยแยกออกมานะครับผมนี่แยกออกมานี่ตัวนี้ก็แยกออกมานะครับผมเกิดจากสาม คูณสามด้วยเก้าเราจะสังเกตเห็นว่าสามเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแล้วสามตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นห้าสิบสี่เนี่ยเราสามารถแยกได้ว่าเป็นสามกำลังสามคูณกับสอง นะครับอ่ะเสร็จแล้วทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้ปุ๊บเราก็มาเริ่มทำการเขียนกันนะครับผม เหมือนเดิมเลยจากข้อที่แล้วถ้ามันเหลือเศษอยู่เราจะดูเราก็สังเกตอย่างเงี้ยว่าข้างหลังก็มีสองเหมือนกันอันนี้ก็มีอยู่เศษสองอยู่เหมือนกันนะครับผมเศษตัวที่เราทำออกมาแล้วทำกำลังสามออกมาแล้วมันเหลือที่มันไม่ได้เป็นกำลังสามนะครับผม อ่า บวกด้วย สอง บี กำลังสามนะครับผมอ่า ปุ๊บอ่าเท่ากับ อันนี้ครูแบงก์ก็เขียนสองห้อยอยู่ด้านนอกนะครับผมวงเล็บด้วยอะไรเอ่ย สามกำลังสามนะครับผมแล้วก็ a กำลัง สามนั่นเองนะครับผมอ่ะ ปุ๊บเหมือนกันแล้วก็บวกด้วยอะไรบวกด้วย สอง บี กำลังสามนะครับผมอ่ะอันนี้มีสองกับมีสองเหมือนกันเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็ทำการดึงตัวร่วมของเขาออกมานะครับผมก็เขียนเอาไว้อยู่ในวงเล็บด้านนอกเนาะก็จะเป็นวงเล็บ อะไรเอ่ย สาม เอ ทั้งหมดกำลังสามนะครับผม บวกด้วย b กำลัง สามนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้เราดึงสองออกมาแล้วเพราะฉะนั้น อะไรที่ไม่ใช่อยู่ในสูตรแล้วก็ช่างมันนะครับผมอ่ะแล้วก็มาเขียนตามสูตรเลย เนาะอ่ะอันแรกเป็น a บวก b ใช่ไหมก็เป็น สาม a บวก b นะครับ สาม a บวก b อ่ะต่อมา a กำลังสองของเราก็คือ ทั้งหมดวงเล็บ สาม a ทั้งหมดนะครับผมทั้งหมดกำลัง สองเนาะ เดี๋ยวครูแบงค์เขียนวงเล็บใหม่ดีกว่ารู้สึกว่ายิ่งเขียนยิ่งแก้วงเล็บยิ่งดูทุเรศ นะครับ อ่ะ ปุ๊บอ่าประมาณนี้ดูสวยงามตามท้องเรื่องขึ้นเยอะนะครับอ่ะลบด้วย ab ใช่ไหมครับ ab ของเราก็คือ สาม a b นะครับผมทำไมครูแบงค์ a จริงๆอ่ะ a ของเราก็คือ สาม a เนาะไม่ใช่ว่า a ของเราแล้วมีเพิ่มสามขึ้นมานะครับผมไม่ใช่อย่างนั้นนะ อ่ะบวกด้วยอะไรเอ่ยบวกด้วย b กำลังสามก็คือ นี่ไงตัวตรงๆเลย b กำลังสามนะครับผมเสร็จแล้วครับแค่นี้เองนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีการบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปทบทวนสิ่งที่พวกเราเรียนรู้กันมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย